ที่จังหวัดอุบลราชธานีทางพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นได้มีการ Kick Off นะคะเรื่องของกิจกรรม Kick Off นะคะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองโดยมีการขยายผลการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะประยุกต์สู่โคกหนองนานั่นเองค่ะอยู่มองนี่ก็คือศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบนะคะพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบลอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีแปลงโคกหนองนานะคะของนางนิยุตาพรหมสว่างและก็นายสุภสิทธิ์นะคะกอเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อได้มอบหมายให้นายอาทิตย์บุษบานะคะเป็นนายอำเภอน้ำยืนค่ะเพื่อได้เป็นประธานกล่าวเปิดงาน Kick Off กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยการขยายผลการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโดยจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้จัดทำโครงการขยายผลการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาภายใต้กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพื่อขยายผลการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยการบูรณาการขับเคลื่อนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและการหลักทฤษฎีใหม่สู่ปฏิบัตินะคะจนเป็นวิถีชีวิตสอดคล้องกับสภาพพื้นที่และกับภูมิสังคมเป้าหมายที่เขาร่วมโครงการนั่นก็คือพื้นที่เขาร่วมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลจำนวน สี่พันสี่สิบสี่ แห่งและกับพื้นที่เขาร่วมโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะตั้งแต่ปีหกสี่ถึงปีหกหกนะคะจำนวนเก้าร้อยสามสิบสี่แห่งนะคะรวมทั้งสิ้นกะ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด แห่งนะคะสำหรับมื้อนี้กะดำเนินการเป็นจุดตัวอย่างในระดับจังหวัดนะคะโดยใส่พื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบระดับตำบลของตำบลย่างใหญ่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งก็มีพื้นที่อยู่หม่องนี้ประมาณสิบห้าไร่นะคะซึ่งก็เป็นของเกษตรกรนั่นก็คือนางนิยุตาพรหมสว่างนั่นเองค่ะ